นิทานพระคัมภีร์ตอนที่สามสิบสอง โยนาในท้องปลาวาฬ
คราวนี้
ตาเล่า
คนชั่วร้ายเป็นชาวเมืองนีนาเว ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับชาวยิวเลย พวกเขาประพฤติชั่วและทำบาปกันมาก ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสกับชาวยิวคนหนึ่งชื่อโยนา ซึ่งพระองค์ทรงเลือกให้เป็นผู้ประกาศพระวาจาว่า โยนา เจ้าจงเดินทางไปเมืองนีนาเว และตักเตือนชาวเมืองว่า เราไม่พอใจพวกเขา และหากชาวนีนาเวไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เราจะลงโทษพวกเขาสถานหนักทีเดียว แต่โยนากลับตอบว่า แล้วทำไมข้าพระองค์จะต้องเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ พวกเขาคงจะฟังหรอก ข้าพระองค์กับพวกเขาไม่ใช่ยิวสักหน่อย คือโยนาไม่เข้าใจว่าพระเจ้าต้องการจะช่วยเมืองที่ชาวยิวเห็นว่าเป็นเมืองประหลาด เขาจึงคิดหนีราวกับว่าเขาจะหนีพระเจ้าพ้นอย่างนั้นแหละ โยนาไปยังเมืองท่าแห่งหนึ่งแล้วลงเรือลำแรกที่สามารถพาเขาไปได้ไกลที่สุด ถึงเมืองทารชิตในประเทศสเปนเชียวละ ไกลจากเยรูซาเล็มมากเลย แต่หลังจากลงเรือไปได้ไม่กี่วันก็เกิดพายุร้าย ทั้งที่ไม่ใช่ช่วงเวลามรสุม กัปตันเรือประหลาดใจมาก ก็เมื่อห้านาทีก่อนทะเลยังสงบอยู่เลย ในทันใดนั้นก็เกิดพายุเฮอริเคนขึ้น เขาจึงสั่งให้โยนสินค้าที่บรรทุกมากับเรือทิ้งเสีย และให้ลูกเรือแต่ละคนช่วยกันสวดอ้อนวอนพระเจ้าของตน โยนาเกรงว่าพายุนี้คงจะมาจากพระยาเวห์ที่ลงโทษเขา เพราะไม่เชื่อฟังพระองค์ เขาหลบไปนอนใต้ท้องเรือ แต่กัปตันก็มาพบและพูดว่า ท่านมัวมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ทำไมท่านไม่สวดมนต์เหมือนคนอื่นเขา หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกเราขณะนี้เป็นความผิดของท่าน โยนาสารภาพกับพวกเขาด้วยความซื่อสัตย์ชั่วขณะหนึ่งว่า ท่านพูดถูก ความผิดเป็นของข้าพเจ้าเองที่ไม่เชื่อฟังพระยาเวห์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงแต่เพียงพระองค์เดียว พวกท่านจงจับข้าพเจ้าโยนลงไปในทะเลเถิด แล้วทะเลก็จะสงบ กัปตันจึงสั่งให้โยนโยนาลงทะเลด้วยความเสียใจยิ่ง และทันใดนั้น ทะเลก็เงียบสงบ ขณะโยนาจมลงในน้ำ เขาสวดวิงวอนขอโทษพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ ในโทษบาปที่เขาไม่เชื่อฟังพระองค์ และพร้อมจะจมน้ำตาย เพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น แล้วโยนาก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะขณะกำลังจะจมน้ำนั้น ก็มีปลาตัวใหญ่มหึมา อ้าปากฮุบโยนาไว้ แล้วเขาก็อยู่ในท้องปลาอย่างสุขสบายเลยทีเดียว
ปลาวาฬค่ะ มาเลนว่า
คือว่า
คุณตาอธิบาย
ในพระคัมภีร์บอกไว้แต่เพียงเป็นปลาใหญ่ แล้วปลาที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักก็คือปลาวาฬ ทุกครั้งที่พูดถึงโยนาก็จะเป็นโยนากับปลาวาฬ
ผมว่าในท้องปลาวาฬน่ะจุคนไม่ได้หรอกฮะ มาเตโอว่า ทำไมจะไม่ได้ มาเลนแย้งทันที ที่ประเทศเอกวาดอร์ของดิฉัน ที่เมืองกวายากิลมีชายหาดที่สวยมาก แล้วมีปลาวาฬตัวหนึ่งมานอนใกล้ตายอยู่ที่นั่น ตัวมันมโหฬารเลยล่ะค่ะ จุคนหนึ่งได้สบายสบายสองก็ยังได้นะคะ ดิฉันคิดว่า คุณตารู้สึกสนุกกับการโต้แย้งนี้ จึงปล่อยให้พวกเขาคุยกัน อาณาซึ่งฟังเพลินไปด้วย ถึงกับอ้าปากค้าง ทำให้ตาป้อนข้าวได้ง่ายขึ้น
เอาเป็นว่า
ตาสรุป
มันเป็นปลาที่ตัวใหญ่มากๆ แล้วโยนาก็อยู่ในท้องปลาตัวนี้ถึงสามวันสามคืน จากนั้นมันก็คายโยนาลงบนฝั่ง ที่ไหนน่ะเหรอ ก็ใกล้เมืองนีนาเวไงล่ะ สรุปก็คือพระเจ้าทรงช่วยชีวิตเขาไว้ เพื่อให้เขาเป็นผู้ประกาศพระวาจาที่เมืองนี้ โยนาปฏิบัติตามพระประสงค์ เนื่องจากเมืองนีนาเวเป็นนครใหญ่ เขาต้องใช้เวลาหลายวันทีเดียวที่จะประกาศให้ชาวเมืองรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากพวกเขาไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม ชาวเมืองตั้งใจฟังและเชื่อเขา จึงวิงวอนต่อพระเจ้าว่าพวกเขาสำนึกผิดแล้ว พระเจ้าทรงเห็นใจชาวเมือง จึงไม่ได้ลงโทษร้ายแรงดังที่พระองค์ตรัสไว้